จ้า
โอ้ย วุ่นวาย วุ่นวาย
เอาเป็นจังใด บ่ว่างบ่ค่ะ หรือจังใด
แต่ผู้นั้นโทรมา ผู้นี้โทรมานี่ล่ะ
ตามรัฐบาลไทยซั่นเด้ค่ะ ว่าจังใดเนาะ เป็นตาได้บ่
ได้ ท่านเอา
กะงวดว่าหันโค้งสุดท้ายเด่นก็มี 7 มี 4 มี 2 ก็เข้าเด้ล่ะ แต่เฮาจับแค่ 82
เดี๋ยวแบบนั้นละให้ หวยลาวเข้าเต็มๆ ลาวเนี่ย สายบ่ว่างนี่
ย้อนเพื่อนบ้านแม่นบ่นี่ FC โทรหาสนั่นหวั่นไหวนี่
แม่น
เดินดีหลายงวดติดแม่นบ่เพื่อนบ้านนี่
มีหลุดไปบางยานั่น แล้วก็ขึ้นมาอีก
คืองวดมื้อวานนี่แม่นบ่ 21 ว่างหันแม่นบ่ แตกสนั่นหวั่นไหวนี่
แม่น อันบางยานี่แหละ
โอ้ ก็ย้อนว่ายากหลาย FC โทรมาหลาย
3 3 3 แล้วก็มา 1 หลุด
จ้า
1 แล้วก็มาต่ออีก สิเป็น ได้ 1 แล้ว เดี๋ยวสิเป็น 2 บ่
จ้า เอาแต่ว่าผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านนี่โทรหาทางเซียนหนองคายได้โดยตรงเด้อจ้า เพราะว่าสาวบ้านนาลงแค่รัฐบาลไทยเนาะจ้า ให้โทรโดยตรง
อาทิตย์ก่อนนั่นเหมาเบิดอาทิตย์เลย ถืกเบิด
จ้า โอ้ แสดงว่าข้ามโขงนี่สุดยอดตัวนี้ สุดปัง
เรียกว่าหาตัวมาเปรียบยังบ่ทันได้
จ้า โอ้ ดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดโชคผู้ใดมา แต่มื้อนี้สาวบ้านนาสิมาตามรัฐบาลไทยเด้
นั่นละ อันนี้ก็สิเอาสูตรอันที่ว่ามาเลขกอดข้อกัน
จ้า
แบบปรับสูตรใหม่
จ้า
เอาดี อันนี้มันจะบ่ได้เปลืองไหม สาวบ้านนา 10 เป็น 10 หน่วยเป็นหน่วย
โอ้ ปักหลักให้เลย คือตรงๆ ตัวกะซั่น
ตรงๆ เลย ยอดจักงวดบ่ เดี๋ยวสิยอดให้ไปเว้ายอดจักงวดบ่
จ้า
ย้อนให้เพิ่นเบิ่งก็ดีเด้ จักงวด
จ้า
งวดของยานี่นะ
จ้า
เบิ่งกัน ไปเบิ่งกันตำราอีกสูตรหนึ่งครับ
จ้า
เพิ่นสิได้เข้าใจ ถ้าเพิ่นบ่ได้แวะมาเบิ่งเครื่องซ่อง
จ้า
เนาะ เปิด เอา มัน 10 เป็น 10 หน่วยเป็นหน่วยอีหลีเด้ ก็สิเอาลงให้
ก็สิปักหลักให้ตรงๆ เนี่ย
แม่น ล่างก็ล่าง บนก็บนแหม
จ้า
ตำรามัน
จ้า
มีของดี มาขอนอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เอาเลขที่ออกงวดที่ว่า 706 เนาะ
จ้า จ้า
เอาก็เอาเลขงวดวันที่ 16 ธันวา 895 กับ
จ้า
52 มาเฮ็ดเนาะ
จ้า
บัดนี้เลขมันออกอัน 706 บัดนี้
จ้า
เอาตัวหลักสิบลองมึงเขียนไว้เพิ่นเบิ่ง
จ้า หลักสิบ
หลักสิบ 704 มีสามตัว
704 จ้า
หลักหน่วย
จ้า
695
695จ้ะ
เลขออก0ไอ้706
จ้ะ
ตรงบ่
ตรงเลยค่ะปักหลักให้เลย 06จ้ะ
มีบ่ สามตัว ได้กลับบ่บ่ได้กลับ
วอค่ะตรงๆเลย
เอาล่างล่างมือมันนี่ล่างมันออก16เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ล่างมี9มี1หลัก10
มี9มี1จ้ะหลัก10
หลักหน่วยก็มี6มี9 9สองตัวส้นกันเหลือจักตัวบัด
มี6มี9โอ้ค่ะออก6116นี่611จ้ะ 16
บัดนี้เฮากับจับคู่61 69แล้วก็99
จ้ะ
ตรงตรง
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็0งวดออก02เบิ่งบัดนี้เอาสองงวดพอเมื่อยเมื่อย
จ้า จ้าจ้า
เอาหลัก10
จ้า
7 6 7
7 6 7จ้ะ
หลักหน่วยก็728
728จ้ะ
เลขออก972 แต่ว่าเก้าบ่มี
จ้า จ้า
จับเบิ่งดูถือว่าถือหลักบ่
ถือก็ออก72ของเพิ่นตรงๆอันนี้บนจ้า
มันบ่มีสามตัว
จ้า
ตอนนี้เลขล่างมันหลัก10
จ้า
0กับ4 หลัก 10
0 กับ 0กับ4จ้า
หลักหน่วยกับ7กับ2ออก02กับ07
โอ้ออกตรงๆอีหลีตัวนี้
เอา ก็จะให้บ่อยากให้แบบนี้ตัวหย่อลงเลย
จ้า เป็นตา
คันมันมาคือความคิดนี่สาวบ้านนาห่วย
เป็นตาจับตาดิล่ะเนาะค่ะเซียน
เอาล่ะเฮ็ดมันช่วงอยากเฮ็ดยากเนี่ยมันโอ้เบิด หน้าเป็นกระดาษพุ่นน่ะ
ค่ะแต่ว่าเฮาสิตามต่อนี่ล่ะงวดวันที่1กุมภานี่ล่ะมันสิไปจังใดแต่ว่าเอาตรงๆเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่างแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นบ่ได้บ่ต้องไปว่า ผสมผสานอิหยังเลย
จ้ะ งวดวันที่1จ้ะ1กุมภา 69
งวดนี้ เฮาก็ เลขวิ่งเนาะวิ่ง6กับ2เน้น2เด้อ
จ้า วิ่งไปที่6กับ2อันนี้บนบ่
ครับเดี๋ยว
จ้ะ
สิบอกเขียนไว้ก่อน
จ้าจ้า
อย่างเดียวก็ได้เอาบนก่อน
จ้า ค่ะ
เอาหลัก10เนาะหลัก10เลย
จ้าหลัก10จ้า
6 9 8
มี6มี9มี8
เอาหลักหน่วยก็3 1 2
มี3มี1มี2
เอาจับคู่บัดนี้มันสิแม่นบ่
จ้า ค่ะ
6 3
6 3
6 1
6 1
6 2
6 2
ครับบาดนี้หลักเก้า
จ้า
93 91 92
93 91 92
หลักแปด
จ้า
83 81 82
83 81 82
เซียนมักหลักหก
มักไปที่หลักหก
กับบนนั้นมักหลักหก
จ้า
861
861
361
361
จำนั่นละ
จ้า
มันสิมาบ่
สองหางเนาะ
ครับ
จ้า
เอาล่างล่างล่างเอาเลยบ่นี่
ล่างจ้าเอาเลยค่ะ
เอาเลยอ่านบ่ว่าง
จ้า
อ้าวล่างอย่างเดียว
จ้า
เลขเด่นก็5กับ7เด้อ
5กับ7ล่างนี่เด่นจ้า
ครับเด่นเด่นไปที่5
จ้าเด่นไปที่5
เอาหลัก10บัดนี้หลัก10
จ้า
ก็5กับ7คือเก่าหลัก10
5กับ7นี่ปักหลักไปที่หลัก10จ้าล่าง
ครับเอาหลักหน่วยก็3กับ1
3กับ1ค่ะ
มันจะได้4คู่เท่านั้นล่ะแคนๆเอา
จ้า
53
53
51
51
73
73
71เบิ่งดูมันสิแม่นบ่มัก53กับ51
มามักคือกันแท้สาวบ้านนามัก53คือกันงาม
เบิ่งดูมันแขนส่ำใดมันสิแม่นบ่ครับคันมันมา
มันตรงๆเนาะ
แม่นแม่นก็เห็นตัวสองงวดอ่ะ
จ้าถ้ามันเดินดีคือสองงวดที่เฮาย้อนหลังให้เบิ่งเนาะ
ก็จังว่าแหละมันก็
ค่ะเอาก็จังใดก็ให้โชคให้มานเด้อเซียน
ครับครับ
ก็ถือว่าสิลงนี่เป็นแนวทางล่ะถ้าผู้ใดสงสัยตามเบอร์โทรได้เลยเพราะว่าสาวบ้านนาให้เบอร์โทรติดต่อทางเซียนอยู่เนาะ
ครับครับ
ค่ะรวยๆปังๆบ่รบกวนเวลาโค้งสุดท้ายก็จอบซ้อมอยู่เด้อคันจังใดสิโทรหา
ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า